สวัสดีจ้า เฮาแวะกินข้าวที่วัฒนานครนะคะ ร้านจีรภา ไก่หมุนรุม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 เลย โอ้ย เข้าห่มก่อน ไป ไก่หมุน หูยน่ากินไหม น่ากินไหม แดดจัง
ตำเองหรือว่าตำเอง ถือไหม
โอ้ยเขาวิ่งเข้า
เอาไก่สับมาเลย ตัวแห้งๆเด้อ
เอาตำอะไรคะ
เดี๋ยวตำเองปูปลาร้า ตังมาเด้อ โคกไหนโคกไหน
อันนี้ค่ะพวกนี้แหละค่ะตำปูปลาร้าตรงนี้ตำ
โอเค มีพริกสดปะ
มีค่ะ
เออ
นั่งเลยลูก เราจะแอบส่อง
ด้วยหน่อยไป
เอาพริกอ๋อเผ็ดๆเหรอคะ
อืม เดี๋ยวคิดเอาแล้วกัน อยากแห้งอะนะ
ขอเบิ่งข้าวหลามแน่ ขายจังได
มีสังขยาธรรมดาค่ะมันสังขยา
สังขยาเท่าไหร่คะ
มัดละ100จากอันนี้ก็100อันนี้ธรรมดา
อันนี้มันรวมเหรอหรือยังไง
จ้ะ
สังขยมีสังขยา
ไม่มีค่ะมีอันใหญ่ค่ะ
อ๋อ
อร่อย
ฮะ กินไหม
อร่อยนะพี่ อันธรรมดาจ้ะ
ขอเบิ่งหน่อยค่ะอันนี้มันธรรมดา
จ้ะธรรมดา
ธรรมดาเท่าไหร่
100มัด100
โอ้ยคือสิแพงแท้
เขาขาย100มืด
โอ้เดี๋ยวเบิ่งก่อนฉัน สั่งไปกินร้านแล้วก็ได้ลูก ซื้อไปเสริมก็ได้
ไม่มีนี่แหละมาเอ็มร้อยสปอนเซอร์ ค่ะสวัสดีค่ะคุณ
จ้าสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ แม่นะแม่ค้ายกมือไหว้คอยงงเลยพี่น้อง ตรงนั้นก็ไก่ เราก็จะซื้อไก่ไปอีกเลย
อันนี้ไก่ทอด
เอาอย่างอื่นไหมมีอย่างอื่นไหมนุ่นมีลูกชิ้นมีแหนม
ไม้ละ5 บาทค่ะ
หรือจะเอาไก่ทอดมันมีไก่แล้วเราก็ซื้อไก่ไปเพิ่มเหรอ
จ้ะ
ขายจังไดคะ
มัดละร้อยจ้ะคุณ
<laughs> เอาร้อยคือกันบ่มังหันกะร้อย
จ้า
มันเป็นจังไดคะ มันมีอันขาวๆขาวดำแล้วก็สังขยาบอก
ขาวขาวขาวดำ อันนี้สังขยาจ้ะ
สังขยาบอกเท่าไหร่
50 บาทจ้า
เอาบอกหนึ่งสิซื้อไปฝากเพิ่น
นะจ๊ะ
ใส่นอแบ่งลอย คนลาว คนอีสานค่ะ คนอีสานเอาฟรีจ่ายตังค์ให้แม่หน่อยจะเอาอะไรก็เอา
เนาะ
หนูอยู่สวีเดนหนูมาเที่ยว แต่หนูเป็นคนศรีสะเกษ ซื้อไปฝากนะตาลสักกระบอก นั่นแหละแบงค์ร้อยเหลือ พอไหมไม่พอเอาเพิ่ม
ขอบคุณ
โอ้ยแม่ค้าจะแม่นงามแห้งเด้อพี่น้อง ร้านอยู่นา
เอาแค่ไปน้ำแน่
ร้านอยู่นาโรงเรียนบ้านพลาววัฒนานครเด้อจ้า
5 บาทจ้ะอันนี้20 บาทจ้ะอันนี้35จ้ะ
นี่ลง YouTube เด้อจ้าเด้อ
บอกค่ะ
ติดตามช่องได้เลยนะคะ ช่องเจ๊เอื้อยอยู่เบิ่งเจ้าของเด้อค่ะ เบิ่งเจ้าของ
อุ้ย ใส่ผิด เคยเปิดเบิ่งอยู่เด้
หนูก็มีช่องค่ะ ช่องแม่ใหญ่น้อย สวีเดน อันนี้ของพี่สาวเพิ่นกำลังอยากเฮ็ดก็เลยมาถ่ายให้เพิ่น
อันนี้สองชิ้นนะคะ40 บาท
กดติดตามได้กดติดตามให้แน่ ช่องแม่ใหญ่น้อยกับช่องเจ๊เอื้อย
จ้าช่องไม่ใหญ่
ดูตัวเองได้เลยนะ ช่องเจ๊เอื้อยเอาโทรศัพท์มากดติดตามเลย เดี๋ยวสิอัพคลิปให้เบิ่งเจ้าของนี่แหละ กดติดตามไว้เลย เดี๋ยวจะอัพให้ดู ดูตัวเองเลย YouTube เจ๊เอื้อย ใส่แป๊บนึงเด้อ เจ๊เอื้อย นี่จ้า เรียบร้อย เดี๋ยวสิอัพให้เบิ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ ของหนูกะแม่ยายน้อย พิมพ์คำว่าแม่ยายน้อยก็สิเจอช่องหนู
ต้องใส่ว่าคำว่าไม่ใหญ่น้อย
ค่ะ
จ้า
ซื้อข้าวหลามไอ้นี่
จะขายอ่ะ
ได้อีกหนึ่งซับนะคะ จากแม่ค้า
น้ำดื่มเป็น
ช่องเจ๊เอื้อยกดติดตามแล้วจ้า Thank you. แม่น้ำเปล่า อุ้ยประแดก ของแต้จ้าเดี๋ยวมาจ้าเอานี่ไปว่างก่อน ข้าวหลามสังขยา
อ๋อเขาจะมากินกับข้าวหลาม
ไม่หนูเห็นน่ากินหนูก็เลยซื้อ
ปูเขาอยู่ไหนนะ ปูอยู่ไหนหลัง
โอ้หนูลืมเอ้ยไม่จะบอกว่าปูหนูหมด ได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
ปูปลาร้าไป กำลังว่าจะไปซื้อปู
โอ้มีดคมด้วยค่ะ ระวังมือท่านด้วยนะคะท่านผู้ชม
ระวังเด้อเจ
พอดีไปรับ คุณเฮีย ออกมาจาก เมน หิวส้มตำมากยุ่ใส่ละ
แล้วก็เหรอคะกำลังสวนให้อยู่แป๊บนึง
อันนี้อร่อย มะขามเปียก โอเค
ฝั่งนี้
เด็ดมากคือแครอทนี่แหละ เพื่อนเพื่อนก็จะรู้เลย มะเขือเทศดูลูกหลานอยู่ไหน
มะเขือเทศ
ไม่เห็นมะเขือเทศ ไม่กินแล้วลูก
ช้ำมีเครื่องช้ำ
ไม่มีเลยเหรอคะ
ค่ะหมดแล้วค่ะ
นะ